ชาวบ้าน ตำข้าวคลุกงา เป็นวิถีชีวิตเรียบง่าย อยู่แบบพอเพียง พึ่งตนเองได้ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีหรือไฟฟ้าอะไร ทำงานไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำงานอย่างเป็นสุข สนุกกับการทำงาน นี่แหละคือวิถีแห่งความสุข ความสุขจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะไม่โลภ ไม่โกรธ และไม่หลงไปตามวัตถุนิยม หรือทุนนิยม แม้จะเป็นคนจน แต่ไม่จนใจ เป็นคนรวยน้ำใจ ใส่บาตรทุกวัน เป็นผู้มีบุญอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญ ย่อมนำความสุขมาให้ ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ